เพราะแม่สอนไว้ โดยดร.เจิมศักดิ์ ปิ่นทอง ธุรเศรษฐกิจ
เมื่อพ่อจากพวกเราไป ผมอายุได้3 ขวบ พี่สาว2 คนกำลังเรียนอยู่ชั้นมัธยม ร้านหนังสือของเราจะขายดีในช่วงใกล้เปิดเทอม ในราวเดือนเมษายนต้นพฤษภาคม พวกเรา3 คนได้มีโอกาสช่วยแม่ค้าขายตั้งแต่เล็ก ไม่ว่าจะเป็นการตรวจสอบสต็อกหนังสือ สั่งซื้อหนังสือ ขายหนังสือทั้งปลีกและส่ง ได้เรียนรู้ว่าหลักสูตรการเรียนมีการเปลี่ยนแปลง และต้องพัฒนาเป็นระยะ รู้ว่าหนังสือเรื่องเดียวกันมีหลายคนหลายสำนักพิมพ์ ผู้อ่านผู้เรียนและผู้สอน จะต้องเลือกใช้ให้ตรงกับที่ต้องการ ลูกของแม่ทั้ง3 คน จึงมีโอกาสผลัดเปลี่ยนกันเรียนรู้วิธีคิด วิธีค้าขาย วิธีทำธุรกิจ แม้ขณะที่เรียนในชั้นอุดมศึกษา พวกเราก็รีบกลับบ้านทันทีที่ปิดเทอม และด้วยเหตุที่ผมเป็นผู้ชายคนเดียวในบ้าน ผมจึงได้รับประสบการณ์ เป็นแรงงานแบกหาม เพราะต้องทำหน้าที่นี้จนเรียนจบชั้นปริญญาโท การช่วยแม่ค้าขายได้สอนพวกเราว่า ถ้าเราค้าขายของมีประโยชน์ เราก็ได้ทำประโยชน์ เพราะเรากำลังทำหน้าที่ขนส่งสินค้าที่มีประโยชน์มาให้คนบ้านเราได้ใช้สอย ลูกค้าคือผู้มีพระคุณที่ต้องผูกพันเกื้อกูลกัน การค้าขายต้องมีเทคนิคการขาย ต้องมีของหลากสี หลากคุณภาพให้ลูกค้าได้เลือก เพราะลูกค้าจะเปลี่ยนคำถามจากเดิมที่เคยถามตนเองว่า จะซื้อดีไหม มาเป็นจะซื้อสีไหนอันไหนดี จะทำให้ขายของได้มากขึ้น ต้องมีน้ำใจลดหย่อนให้ เมื่อลูกค้าซื้อจำนวนมาก เพราะแม้จะกำไรน้อย แต่หากขายได้ไว ขายได้จำนวนมากก็ได้กำไรมากขึ้น ธุรกิจต้องคิดระยะยาว ต้องผูกพัน มีทั้งรับและให้ ต้องให้คู่ค้าเกิดความพอใจทั้งสองฝ่าย ลูกของแม่ทุกคนจึงได้เรียนรู้ผ่านการค้าขายหนังสือเรียน เครื่องเขียน และเสื้อผ้า บางครั้งแม่จะทำห่อหมกที่เลื่องชื่อ ให้ลูกออกเดินขายเหมือนพ่อค้าแม่ค้าทั่วไป เมื่อผมเข้ามาเรียนที่กรุงเทพ แม่ให้เงินค่าอาหารและค่ารถเดือนละ150 บาท เสื้อผ้าซื้อหรือตัดปีละ1 ครั้ง ผมจำได้ว่าจะต้องวางแผนการใช้เงินให้ดี เพราะเงินที่ได้ช่างพอดีกับค่าใช้จ่ายตลอดเดือน หากบันไดใช้มาก วันถัดไปก็ต้องใช้น้อยลง วันใดกินอาหารมากก็ต้องอดกินขนม หรือต้องเดินกลับบ้านแทนนั่งรถเมล์ เดือนไหนประหยัดได้มากก็อาจจะได้ดูหนัง ดูกีฬาที่สนามศุภชลาศัย เมื่อผมเรียนเศรษฐศาสตร์ที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ผมจึงเข้าใจได้ทันทีว่า เศรษฐศาสตร์เป็นวิชาที่สำคัญ เพราะสอนให้คิดให้เข้าใจถึงการจัดสรรทรัพยากรที่มีอยู่จำกัดให้ได้ความพอใจสูงสุด โลกของเราใบนี้ ทรัพยากรทุกอย่างมีจำกัด เวลาเราก็มีจำกัด เพราะมนุษย์ตั้งแต่เกิดจนตายมีอายุยืนยาวอย่างมากไม่เกิน 30,000 วัน เราได้อย่างหนึ่งก็ต้องเสียสละอีกอย่างหนึ่งไป ไม่สามารถจะได้ทุกอย่างพร้อมกันไปหมด แม่จะสอนให้ลูกๆเลือกใส่กระโปรงกางเกงสีดำ หรือสีกรมท่า เสื้อสีขาว เพราะสามารถใส่ได้ทุกงานทุกโอกาส หากต้องการซื้อข้าวของเครื่องใช้เสื้อผ้าพิเศษจากงบประมาณปกติ แม่จะขอให้ผมชี้แจงเหตุผลว่า ทำไมต้องซื้อ มันดีอย่างไร และมีทางเลือกอื่นที่ประหยัดกว่าดีกว่าหรือไม่ ผมยอมรับว่ากว่าจะเพิ่มงบประมาณได้น้ำตาแทบร่วง ไม่ใช่แค่ผมคนเดียว พี่สาวสองคนก็เช่นกัน ผมคิดว่าแม่ขี้เหนียวไม่เข้าใจไม่รักลูกเหมือนพ่อแม่คนอื่น ที่เขาให้เงินใช้อย่างง่ายดาย แต่ก็ตัดใจเมื่อเห็นแม่ลำบากต้องทำงานหากิน โดยไม่มีพ่อคอยช่วย มาคิดได้ภายหลังที่เห็นความจริงของโลกของประเทศว่า ต่างมีปัญหาเช่นเดียวกับเราที่ต้องใช้งบประมาณประเทศอย่างคุ้มค่า ต้องพิจารณาทางเลือกต่างๆให้เหมาะสม แต่บ้านเมืองของเราก็ยังมีผู้แทนหรือสสบางคน ที่คิดได้เพียงพยายามซ่อนงบประมาณไปลงจังหวัดตนเอง ทั้งที่ควรพิจารณาความสำคัญและทางเลือกของทั้งประเทศเป็นหลัก ผมตามแม่ไปซื้อของที่สำเพ็งบ่อยๆ สังเกตเห็นว่าแม่จะแต่งตัวเป็นแม่ค้าและห้ามลูกๆแต่งตัวหรูหรา เพราะจะซื้อของได้ในราคาแพง แม่มักจะบอกกับคนขายว่า
เที่ยวนี้คงซื้อไม่มากหรอกจ้ะ ของที่ขายยังเหลืออยู่มาก ว่าจะซื้อบางสี บางแบบไปคละขายก็เท่านั้น
ราคาที่ผู้ขายบอกแต่ต้น ก็จะลดลงอย่างมาก บางครั้งลดลงเกือบ 50% เลยก็มี ครั้นเมื่อมีโอกาสได้เรียนเศรษฐศาสตร์ จึงเข้าใจถึงทฤษฎีการตั้งราคาโดยเลือกปฏิบัติได้ดี เพราะผู้ขายจะดูการแต่งตัวของผู้ซื้อว่าอยู่ในสถานะทางเศรษฐกิจสังคมระดับไหน ยินดีจ่ายและพร้อมจะจ่ายสูงหรือไม่ ผู้ซื้อมีทางเลือกมากน้อยแค่ไหน หากแต่งตัวอย่างคนทำงานออฟฟิศ หรือเหมือนคุณหญิงคุณนาย พ่อค้าก็จะตั้งราคาและไม่ค่อยยอมลดราคาให้ เพราะคิดว่า ถึงแพงหน่อยก็คงจะซื้อ เพราะผู้ซื้อไม่มีเวลาไม่มีทางเลือก เวลาตามไปซื้อของ แม่จึงมักให้ลูกๆแต่งตัวเป็นชาวบ้าน เป็นแม่ค้าพ่อค้าจะเหมาะสมกว่า ตามปกติ พ่อค้าขายส่งมักจะตั้งราคาขายส่งไว้ถูกกว่าราคาขายปลีกมาก เพราะเขาสามารถขายได้ทีละมากๆเป็นการลดต้นทุนคงที่ และต้นทุนธุรกรรม แต่ก็มักจะขายปลีกควบคู่ไปด้วย คนซื้อจึงต้องส่งสัญญาณด้วยภาษาที่คุ้นเคยในวงการ เพื่อบอกว่าเราซื้อไปขาย บางครั้งซื้อในปริมาณน้อยก็ต้องบอกว่ายังมีของขายอยู่ แต่ต้องการซื้อเพิ่มเติม เพื่อเป็นตัวเลือกให้ลูกค้าเท่านั้น แม้จะไปซื้อของจากร้านประจำที่เป็นเจ้าประจำอยู่เสมอ แต่แม่ก็จะพาไปเดินดูของและสอบถามราคาร้านอื่นๆไปด้วย บางครั้งจะพบของที่ร้านประจำไม่มี หรือพบของราคาถูกกว่า แม่ก็จะซื้อของร้านอื่นเพิ่มเติม ผมสังเกตเห็นว่า แม่ให้ความสำคัญกับข่าวสารข้อมูลด้านราคาและคุณภาพของสินค้ามาก แม้จะมีเจ้าประจำที่ไว้ใจผูกพันเรื่องราคาที่คิดไม่แพง แต่แม่ยังต้องรู้ความเคลื่อนไหวเปลี่ยนแปลงของผู้ขายรายอื่นๆ เพื่อเปรียบเทียบ หากแม่จะซื้อสินค้ากับพ่อค้ารายใหม่ที่ไม่คุ้นเคย แม่จะบรรจงต่อรองราคา เมื่อพ่อค้าบอกหรือตั้งราคาขายมา แม่จะไม่ยอมต่อราคาทันที แต่จะพูดจาต่อรองให้ผู้ขายลดราคามาเองโดยบอกว่า
เคยซื้อราคาต่ำกว่านี้นะ
เมื่อผู้ขายลดราคาลง มาเองเรื่อยๆ จนเห็นว่าราคาที่ลดลงในแต่ละครั้งลดจำนวนน้อยลงมากระดับหนึ่ง แม่ก็จะถามว่า
ขาดตัวจะได้เท่าไหร่
เมื่อเขาตอบมาจึงพิจารณา หากไม่พอใจ อาจจะไปหาซื้อจากที่อื่นหรือเสนอราคาซื้อที่ต้องการอย่างสุภาพ วิธีการต่อรองของแม่ทำให้ซื้อของได้ราคาถูกลง หลายครั้งที่ผมต่อราคาโดยไม่มีระบบ ไม่รู้ข้อมูล ต่อราคาส่งๆไป ผู้ขายก็อาจจะขายของให้เราราคาสูง ผิดปกติ โดยทำอิดเอื้อนเพื่อหลอกให้เราภูมิใจว่าได้ราคาดีแล้ว หลายต่อหลายครั้ง แม้แม่จะพบของที่อยากได้ สีสวย ขนาดเป็นที่ต้องการ แต่แม่ก็เก็บอารมณ์ และเตือนพวกเราให้เก็บความอยากได้ไว้ เพราะกลัวว่าพ่อค้าจะเล่นตัว โกงราคา บางครั้งแม่จะหาจุดบกพร่องและข้อด้อยของสินค้า แสดงให้เขารู้ว่ายังไม่ค่อยถูกใจ ก็จะเพิ่มอำนาจการต่อรองได้มากขึ้น เมื่อผมมาเรียนเศรษฐศาสตร์ จึงได้รู้ว่าแม่กำลังสอนเรื่องความยืดหยุ่นของอุปสงค์ ว่าหากผู้ซื้อแสดงตนว่ามีความยืดหยุ่นของอุปสงค์น้อย หมายความว่าไม่มีทางเลือกอื่นหรือชอบสินค้านี้มากๆ ก็ต้องรับภาระมากขึ้น คือซื้อของราคาแพงกว่าคนที่มีความยืดหยุ่นในอุปสงค์มาก